การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
พลังแห่งการเติบโตในความเงียบ เมื่อผลลัพธ์คือเสียงประกาศที่ดังที่สุด ในยุคที่ทุกการเคลื่อนไหวถูกถ่ายทอดผ่านหน้าจอ ที่การประกาศดูเหมือนจะสำคัญกว่าการกระทำและที่ยอดไลค์กลายเป็นมาตรวัดคุณค่า เราอาจหลงลืมไปว่า พลังที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นท่ามกลางแสงไฟสปอตไลท์ แต่ก่อตัวขึ้นในโรงงานอันเงียบสงบของหัวใจเราเอง คุณเคยรู้สึกไหมว่า ยิ่งพูดถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้มากเท่าไหร่ พลังในการลงมือทำมันกลับยิ่งลดน้อยถอยลง นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือกลไกทางพลังงานที่ลึกซึ้งคำสอนที่คุณได้แบ่งปันมานั้น คือกุญแจสำคัญในการทวงคืนพลังแห่งการสร้างสรรค์กลับมาสู่ตนเอง มันคือการยกระดับชีวิต โดยไม่จำเป็นต้องส่งเสียง ลำโพงของอัตตา versus โรงงานอันเงียบสงบของดวงวิญญาณ เหตุผลที่เรามักมีความรู้สึกถึงแรงผลักดันที่จะต้องประกาศให้โลกรู้ถึงแผนการพัฒนาตนเองนั้น มาจากความต้องการของอัตตา หรืออีโก้ อัตตาต้องการการยอมรับ มันโหยหาคำชื่นชม และการยืนยันคุณค่าจากภายนอก มันต้องการได้ยินคนอื่นพูดว่าดีจังเลย เก่งมาก เพื่อที่จะรู้สึกดีกับตนเอง อัตตาต้องการทางลัดสู่ความรู้สึกสำเร็จ การประกาศแผนการออกไปทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราได้ทำสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง มันคือการยืมความรู้สึกดีจากอนาคตมาใช้ก่อน ซึ่งมักจะทำให้แรงจูงใจในการลงมือทำจริงลดน้อยถอยลง อัตตาคือรูรัวของพลังงาน ทุกครั้งที่คุณเล่าแผนการของคุณให้คน10คนฟัง คุณกำลังสร้างช่องทางให้พลังงานสร้างสรรค์ของคุณ รั่วไหลออกไปถึง10ช่องทาง ผ่านความคิดเห็น คำแนะนำ หรือแม้แต่ความสงสัยของพวกเขา ในทางตรงกันข้าม ดวงวิญญาณ หรือตัวตนที่แท้จริงของเราทำงานในความเงียบ มันไม่ต้องการการยอมรับจากภายนอก เพราะมันรู้ได้คุณค่าของตนเองอยู่แล้ว มันเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง คือกระบวนการภายในที่ศักดิ์สิทธิ์ เปรียบเสมือนการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ในดินที่มืดมิดและเงียบสงบ ยิ่งถูกรบกวนน้อยเท่าไหร่ รากก็จะยิ่งหยั่งลึกและแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น ศาสตร์แห่งการเล่นแร่แปรธาตุในความเงียบ การเลือกที่จะเติบโตในความเงียบ คือการที่คุณกำลังเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่ชาญฉลาดที่สุด คุณกำลังควบคุมสภาวะแวดล้อมเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ทรงพลังที่สุด 1. ยกระดับความคิด โดยไม่ต้องเอ่ยคำโอ้อวด คุณไม่จำเป็นต้องโพสต์คำคมสร้างแรงบันดาลใจทุกวัน แต่คุณลงมือปฏิบัติด้วยการเฝ้ามองความคิดลบของตนเองในความเงียบ และเลือกที่จะไม่เชื่อมันครั้งแล้วครั้งเล่า นี่คืองานที่แท้จริง 2. ยกระดับนิสัยโดยไม่ต้องประกาศว่าจะเปลี่ยนแปลง คุณไม่จำเป็นต้องถ่ายรูปตัวเองที่ยิ้มเพื่อบอกใครๆว่า คุณกำลังจะฟิตหุ่น แต่คุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้าที่เงียบสงัด และสวมรองเท้าวิ่งออกไปเงียบๆ วินัยที่แท้จริงถูกหล่อหลอมขึ้นในขณะที่ไม่มีใครมอง 3. ยกระดับคุณค่าในตัวเองโดยไม่ต้องขอการยอมรับจากใคร คุณไม่ได้มองหาความรักจากภายนอก แต่คุณเรียนรู้ที่จะมอบความรักและความเมตตาให้แก่ตัวเองในยามที่คุณอยู่เพียงลำพัง คุณให้อภัยความผิดพลาดของตัวเองเงียบๆ และยืนหยัดในคุณค่าของคุณ แม้แต่ไม่มีใครเห็นด้วยก็ตาม การกระทำในความเงียบเหล่านี้ คือการปิดศีลผนึกพลังงานสร้างสรรค์ของคุณ มันเหมือนการอบเค้กในเตาอบที่ปิดสนิท ความร้อนจะถูกกักเก็บไว้อย่างสมบูรณ์ทำให้เค้กฟูขึ้นอย่างเต็มที่ การเปิดเตาอบเพื่ออวดใครทุก 5 นาที มีแต่จะทำให้เค้กของคุณแฟบลง ต้นไม้ที่สูงที่สุดไม่ได้เติบโตด้วยเสียงตะโกน แต่มันหยั่งรากลึกลงในความเงียบของผืนดิน และปล่อยให้ความสูงใหญ่ของมันเป็นประจักษ์พยานด้วยตัวเอง เมื่อผลลัพธ์ส่งเสียงคำราม และนี่คือความงดงามที่สุดของกระบวนการนี้ เพราะคนที่เติบโตจริงรู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นเสียงที่ดังที่สุด คนที่เปลี่ยนแปลงสุขภาพของตัวเองอย่างเงียบๆ พลังงานและความสดใสของเขาจะกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนสัมผัสได้โดยไม่ต้องเอ่ยคำ ศิลปินที่หมกมุ่นอยู่กับการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกในสตูดิโอที่เงียบสงัด ผลงานของเขาเมื่อปรากฏสู่สายตาสาธารณะ จะกลายเป็นเสียงประกาศที่ดังยิ่งกว่าพายุ คนที่ฝึกฝนจิตใจจนพบกับสันติสุขภายใน ความสงบที่แผ่ออกมาจากตัวเขา จะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยและเยียวยาผู้คนรอบข้างได้อย่างน่าอัศจรรย์ คนที่ยกระดับตัวเองได้จริง จะไม่วุ่นวายกับการอธิบายให้ใครเข้าใจ เพราะพวกเขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนั้น สัมผัสได้ไม่ใช่ได้ยิน ดังนั้นจงโอบรับความเงียบสงัด จงเชื่อมั่นในกระบวนการภายในของคุณ ทำงานกับตัวเองอย่างซื่อสัตย์และสม่ำเสมอ จงทำให้ชีวิตดีขึ้นแบบเงียบๆ แล้วปล่อยให้ผลงานและพลังงานของคุณพูดแทนทุกสิ่ง ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการรับฟังและการติดตามจนจบการแบ่งปันในครั้งนี้ พลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งให้ผ่านการสนับสนุนในทุกรูปแบบ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงช่องของเราเสมอมาจริง ๆ ครับ หากมีคำถามหรือแง่คิดที่อยากแบ่งปัน สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่จะร่วมสนับสนุนการเดินทางนี้ต่อไป สามารถดูช่องทางต่างๆ ได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรักเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ สู่การตรัสรู้ สู่การตื่นรู้